ประเด็นถามคนไข้ถามว่าเออปีกจมูกกว้างเนี่ยเราไปฉีดโบท็อกซ์ฉีดโบท็อกซ์ปีกจมูกเนี่ยมันจะทำให้ปีกจมูกเราดูเล็กลงไหมจะทำให้ปีกจมูกมันดูหุบลงไหมนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆโบท็อกซ์เนี่ยมันไปออกฤทธิ์ที่กล้ามเนื้อเนาะในปีกจมูกเราเนี่ยก็มีกล้ามเนื้อเล็กๆที่เวลาเราพูดมันจะวุบวับวุบวับเนี่ยนะนะวุบวับวุบวับเป็นกล้ามเนื้อเล็กนิดเดียวนะครับก็เวลาเราฉีดเข้าไปแล้วเขาก็จะฉีดตรงเนื้อปีกเนี่ยเพื่อให้โบท็อกซ์มันออกฤทธิ์ที่ปีกจมูกนะครับพวกโบท็อกซ์มันก็ยังมีฤทธิ์อยู่ สามสี่ เดือนแต่การฉีดบอกเลยว่าเจ็บมากเพราะเนื้อปีกมันเป็นเนื้อที่แข็งใช่ไหมเวลาเราฉีดน้ำฉีดโบท็อกซ์เข้าไปในเนื้อแข็งๆอ่ะมันจะเจ็บมากต่อให้คุณทายาชาก็เจ็บมากน้ำตาไหลเลยแหละนะครับทีนี้โบท็อกซ์มันก็ไปออกฤทธิ์ให้แค่ปีกเราไม่วุบวับวุบวับเนี่ยเวลาเรายิ้มมันก็แบบลดลงนิดเดียวแต่สุดท้ายพอโบท็อกซ์หมดฤทธิ์เนี่ยมันก็กลับมาบานเหมือนเดิมคือโบท็อกซ์เนี่ยไม่ได้ไปแก้สาเหตุโดยตรงของปีกจมูกที่บานนะครับอย่างปีกจมูกใหญ่ๆบานๆเนี่ยต่อให้เราฉีดไปยังไงฉีดโบท็อกซ์ยังไงมันก็ไม่หุบอยู่แล้วมันแค่ลดการขยับของปีกเองมันไม่ได้ทำฉีดปุ๊บแล้วทำให้ปีกลงเนี้ยไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเราฉีดโบท็อกซ์ไปเนี่ยแค่มันไม่ให้แบบขยับยึกยักยึกยักแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาที่สาเหตุของการปีกบานโดยตรงซึ่งปกติหมอก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกว่าเอ่อ <coughs> ควรถ้าปีกบานแล้วต้องฉีดโบท็อกซ์นอกจากแบบโอเคปีกสวยอยู่แล้วแล้วก็เวลาขยับปีกสวยแบบสวยมากแล้วอะเวลาเวลาพูดแล้วมันมีการขยับเนี่ย <coughs> อันเนี้ยก็คือโอเคฉีดโบท็อกซ์ได้แต่ถ้าปีกบานมาเลยเห็นชัดเจนว่าปีกมันบานเนี่ยไม่ควรฉีดอะไปตัดก่อนให้เรียบร้อยแล้วพอปีกสวยแล้วก็เอออาจจะฉีดโบท็อกซ์นิดหน่อยเพื่อเพื่อช่วยให้มันดูโอเคขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ